จากปกติเนี่ยหน้ารายงานแดชบอร์ดของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบสรุปข้อมูลให้เราดูแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำหน้าแดชบอร์ดของเราจากรายงานที่เราใช้งานในเทมเพลตอยู่เนี่ยให้มันดูได้อีกแบบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องเข้าถึงไฟล์ Google Sheet แบบนี้ ด้วย Looker Studio วิธีการทำแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้าบันทึกรายการในหน้าเทมเพลตที่เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็กดที่เมนูด้านบนนะครับ จะมีคำว่าส่วนขยาย แล้วก็ให้เราเลือก Looker Studio นะครับ แล้วก็สร้างรายงานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามั่นใจนะครับว่ามันเลือกชีตบันทึกรายการไว้นะครับ แล้วช่องแรกนะครับให้เราติ๊กออกนะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยครับ พอเรากดสร้างนะครับ มันจะเด้งหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ พอโหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันจะได้หน้าตาฟอร์มต่างๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ ให้เรากด แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ลบออกทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค พอเราลบเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่อยากจะให้ทำนะครับ ก็คือการไปเลือกเพิ่มตัวควบคุมนะครับ เลือกการควบคุมช่วงวันที่นะครับ แล้วก็นำมาวางไว้ ตรงหัวตารางแบบนี้ครับ แล้วก็ไปปรับรูปแบบนะครับ แล้วก็เลื่อนหา พื้นหลังและเส้นขอบนะครับ ในส่วนของพื้นหลังเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ในส่วนของการตั้งค่ารูปแบบนะครับ ใครอยากตั้งแบบไหนก็สามารถทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองทำตามเลือกสีต่างๆเหมือนกันกับของผมเนี่ย ก็สามารถเลือกตามนี้ได้เลยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เราไปที่เพิ่มแผนภูมิครับ ขั้นตอนแรกให้เรา เลือกส่วนของตารางแล้วก็เป็นตารางธรรมดานะครับ แล้วก็นำมาวางครับ หลังจากนั้นให้ขยายตารางให้ เต็ม พอดีกับหน้านะฮะ อาจจะเว้นไว้ ช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราขยายตารางให้ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเลือกตารางไว้นะครับ แล้วก็ให้ไปที่การตั้งค่าครับ พอเลือกการตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ย ข้อมูลมันจะเลือกให้อัตโนมัติประมาณนี้นะครับ ให้เรากด ดูที่มิติข้อมูลนะครับ ให้ลบ A ออกก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมากดเพิ่มข้อมูลกัน ข้อมูลที่จะให้แสดงในตารางเนี่ย ผมจะให้มีคอลัมน์ B ที่เป็นวันที่นะครับ ให้มีคอลัมน์ C นะครับ ให้มีคอลัมน์ D นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่หน้านี้นิดนึงนะครับ ให้มีคอลัมน์ B คอลัมน์ C คอลัมน์ D คอลัมน์ F คอลัมน์ G แล้วก็คอลัมน์ H F G H นะครับ โอเค ทีนี้ ในส่วนของ Matrix เนี่ย เราสามารถกดปิดได้นะครับ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวมิติของข้อมูลแต่ละคอลัมน์แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายรูปดินสอมา ให้เรากดที่ดินสอนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อที่แสดงนะครับ มันจะนำมาแสดงตรงบริเวณหัวตารางตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องของวันที่ ให้เราใส่วันที่นะครับ แล้วก็ประเภทของข้อมูลเนี่ยมันเลือกเป็นวันที่ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบการแสดงเนี่ยก็ให้เราเลือกแบบที่ต้องการได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะครับ ถ้าเราอยากได้เป็น เอ่อ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับ โอเค ผมเอาค่าเริ่มต้นนะครับ คอลัมน์ C นะครับ เป็นรายการ คอลัมน์ D เป็นจำนวนเงิน รูปแบบตัวเลขผมจะเลือกเป็น Financial สอง นะครับ แล้วก็คอลัมน์ F เป็นประเภทรายการ คอลัมน์ G เป็นกระเป๋าเงิน และคอลัมน์ H คือหมวดหมู่ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราสามารถขยับความกว้างของตารางได้นะครับ โอเค ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ เราคลิกเลือกที่ตารางอีกนะครับ แล้วเราเลื่อนมาหาตรงคำว่ามิติข้อมูลช่วงวันที่นะครับ ให้เราเลือกคอลัมน์ B ไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกลองเลือกวันที่ดูนะครับ สมมติว่าผมจะเลือกเป็นวันที่ หนึ่ง ธันวา ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา โอเค ข้อมูลมันก็จะแสดงตามช่วงวันที่ที่เราเลือกให้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือ เราจะมาใส่เงื่อนไขให้ตารางนี้นะครับ ว่าจะให้แสดงข้อมูลอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ คลิกที่ตารางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ตัวกรองนะครับ เรากดเพิ่มตัวกรองนะครับ แล้วก็เลือกสร้างตัวกรอง สมมุติว่าผมอยากจะให้แสดงเฉพาะรายจ่าย ผมก็จะพิมพ์รายจ่ายนะครับ แล้วก็รวม แล้วเราดูนะครับ ตรงนี้คือคอลัมน์ F ใช่ไหมครับ คอลัมน์ F ผมจะใส่เงื่อนไขให้มันแสดงค่าเท่ากับรายจ่ายเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็กดบันทึกได้เลย ทีนี้ทุกรายการที่แสดงในตารางนี้มันก็จะแสดงเฉพาะรายการรายจ่ายเท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมจะเอามาอีกตารางหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นตารางเหมือนเดิมเลยครับ อีกหนึ่งตาราง แล้วผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ โอเค กำหนดขนาดไปคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ ผมจะเอาคอลัมน์ A ออก แล้วผมจะใส่ข้อมูลใหม่ เอาเฉพาะ เอ่อ หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ หมวดหมู่ตรงนี้คือคอลัมน์อะไร เดี๋ยวเรากลับไปเช็คกัน หมวดหมู่คือคอลัมน์ H ผมก็จะไปเลือกคอลัมน์ H นะครับ แล้วก็ เอ่อ metric เนี่ย ผมเลือกเป็น D แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นหมวดหมู่ แล้วตรง metric ตรงนี้ผมจะใส่ชื่อว่ามูลค่ารวม รูปแบบผมจะใช้เป็น Financial สอง นะครับ โอเค เดี๋ยวขอขยับปรับตารางนิดนึง แล้วก็คลิกเลือกที่ตารางนี้นะครับ แล้วก็ไปที่รูปแบบนะครับ ผมจะเอาตัวเลขเนี่ยออกนะครับ โดยไปที่หมายเลขแถวอยู่ข้างล่างนะครับ กดปิดนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ตารางประมาณนี้นะครับ การปรับแต่งก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ทีนี้ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกเลือกที่ตารางนี้นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวกรองให้เอาเฉพาะรายจ่ายนะครับ ทีนี้ก็จะมีเฉพาะรายการที่เป็นรายจ่ายนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานที่แบบ ง่ายๆเลยสมมุติว่าเราบันทึกรายการเราเลือกช่วงวันที่ใช่ไหมครับ สมมุติผมเลือกวันที่หนึ่งพฤศจิกาถึง สามสิบ พฤศจิกาแล้วกัน รายการตัวอย่างของเราก็จะแสดงข้อมูลให้เราตามช่วงวันที่ที่เราเลือกแล้วก็เป็นเฉพาะรายจ่ายใช่ไหมครับ ทีนี้ฝั่งขวามือเนี่ยด้วยความที่มันเป็น หมวดหมู่อย่างเดียวใช่ไหมครับ เราลองคลิกดูครับ สมมุติว่าอุ๊ยเรามีค่าใช้จ่ายกาแฟเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท เราอยากรู้ว่าเราจ่ายค่ากาแฟ ไป อะไรบ้างนะครับ มันก็จะแสดงเฉพาะรายการของค่ากาแฟครับมาให้ เห็นไหมครับ หรือว่าเรามีการช้อปปิ้ง อย่างเงี้ยครับ มันก็จะแสดงรายการเฉพาะ ตามหมวดที่เราคลิกดูมาให้ เห็นไหมครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่แบบทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นครับว่าค่าใช้จ่ายแต่ละหมวดที่เราใช้จ่ายไปเนี่ย สรุปแล้วเอ่อมัน หมดไปกับค่าอะไร ทีนี้ถ้าเราอยากจะ จัดเรียงให้ค่าที่ มีมูลค่ามากแสดงอยู่ด้านบนเราจะทำยังไง เดี๋ยวเรา มาคลิกเลือกที่ตารางก่อนนะครับ แล้วเราก็มาที่ หน้าตั้งค่านะครับ แล้วไปที่การจัดเรียงครับ อ่า จัดเรียง จะให้มันแสดง มูลค่ารวมตรงนี้ใช่ไหมครับ มูลค่ารวม คือคอลัมน์ D เราเลือกก่อน คอลัมน์ D อ่า มูลค่ารวม จากมากไปน้อย เราก็ติ๊กจากมากไปน้อย แค่นี้เองครับ ข้อมูลมันก็จะเรียงจากมากไปน้อย ทีนี้ เราอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติม แล้วก็ สามารถเลือกที่แผนภูมิตรงนี้ได้ครับ กดเลือก แล้วก็สมมุติเราอยากจะใส่ยอดรวมตรงนี้ แล้วก็เอายอดรวมมา อาจจะแสดงตรงนี้ เป็นรายจ่ายรวม ใช่ไหมครับ เราก็เลือก เป็นคอลัมน์ D ที่เป็นคอลัมน์ มูลค่า แล้วก็เราก็พิมพ์ได้เลยครับว่าเป็นรายจ่ายรวม รูปแบบตัวเลขก็ใช้เป็นแบบ Financial แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ เอ่อ เราก็ใส่ตัวกรองเข้าไปครับ ตัวกรองเป็นเอาเฉพาะรายจ่ายอย่างเดียว รายจ่ายรวมคือ เก้าพัน หมายที่มันขึ้นแบบนี้เพราะว่าเรากดตัวนี้ค้างอยู่ครับ เรากดออกก่อน โอเค เห็นไหมครับว่ารายจ่ายรวมมันก็จะแสดงแบบนี้ ทีเนี้ยเราอยาก จัดรูปแบบมันแบบไหน เราก็กดคลิกเลือกแล้วก็ไปที่รูปแบบนะฮะ เราอาจจะอยากใส่สีพื้นหลังนะฮะ เราก็เลือกใส่สีพื้นหลังได้เลย ความโค้งของขอบแบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราอาจจะเป็น แสดง รายจ่าย แบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีการก็คือให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก่อนครับ รายงาน แสดงรายจ่าย ของธุรกิจแบบนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วกดบันทึกและแชร์ครับ เสร็จแล้วมันก็จะถามถึงการตรวจสอบการเข้าถึงข้อมูลก่อนบันทึกนะครับ แล้วก็กดรับทราบและบันทึกได้เลยครับ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเซฟให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดดูได้เลยครับ ทีนี้ข้อมูลอันนี้นะครับ มันก็จะสามารถดูตามช่วงวันที่เราเลือกได้นะครับ สมมุติเราเลือกวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ข้อมูลที่จะแสดงก็จะเป็นช่วงวันที่เราเลือกแบบนี้นะครับ แล้วเราอยากดูเจาะลึกเป็นค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อมูลที่นำมาแสดงในตารางฝั่งซ้ายมือนี้ก็จะเป็นค่าอาหารทั้งหมดตามช่วงเวลาที่เราเรียกดูนะครับ หรือว่าถ้าสมมติว่าเรามีการบันทึกค่าใช้จ่ายเรื่อง เอ่อ วัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดดูได้ว่าสรุปแล้ววัตถุดิบที่เราจ่ายเนี่ยมันมีรายการวันที่เท่าไหร่บ้าง มีรายการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เราดูง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะแชร์รายการนี้ให้กับใครนะครับ เราก็สามารถกดแชร์ได้เหมือน Google Sheet เลยนะครับ ถ้าเรายังอยากปรับแต่งเราก็สามารถกดแก้ไขได้นะฮะ และนี่ก็คือวิธีการทำรายงานเพิ่มเติมง่ายๆ แบบที่เราไม่ต้องกดเข้าเปิดไฟล์ใน Google Sheet นะครับ เอาไว้ให้ผู้บริหารหรือว่าคนที่เราอยากจะให้เขาเข้าดูข้อมูลได้อย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องเข้ามายุ่งกับข้อมูลรายการบันทึกเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ